สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Channel Channel เขารู้หรือยังว่าเขามีท่าแล้วเนี่ย
ท่าไหน
The Channel
อย่างเงี้ย
โอ้ยสั่นเยอะด้วยอ่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาเพื่อนทุกคนเนี่ยไปซื้อถ้วยชามเซรามิกกันค่ะ ที่ที่เราจะไปนะคะคือร้านถูกดีเซรามิก ร้านเนี่ยมันจะอยู่ตรงแถวแถวสำโรงเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปวันนี้เดี๋ยวเราจะไปแวะคาเฟ่ก่อนหนึ่งที่เพื่อความกรุบกริบเก๋นะคะเรา search เจอร้านอยู่ร้านหนึ่งมันเป็นร้านที่เก๋ไก่สไลเดอร์มากทุกคนเขาชื่อร้านว่า X X X Y Y Y มันไม่ใช่แค่กาแฟเฉยๆมีงาน art โชว์แล้วก็จำหน่ายด้วยนะคะ อะไรยังไงไม่เคยไปเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูพร้อมกันค่ะ ใช้ชีวิตปกติแล้ว
มีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ มาจอดในปั๊มเชลนี่ เขาเป็นที่จอดรถของที่นี่โดยเฉพาะเลย จะเป็นในส่วนของข้างบนนะคะ ซึ่งที่นี่เขาขอความร่วมมือไม่สัมผัสชิ้นงาน ไม่วางกล้อง ไม่นั่งบนชิ้นงานนะคะ
อ่าอันนี้มันเป็นอเมริกาโน่ที่เป็น House Blend ของที่นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นอเมริกาโน่ที่เป็นเมล็ดพิเศษ Cherry Bomb อันนี้จะออกแนวแบบ fruity หน่อย อันนี้เป็นลาเต้นะคะเมล็ดที่เขาแนะนำสองแก้วนี้จะเพิ่มอีกเอ่อสามสิบบาทเพราะว่าเป็นเมล็ดพิเศษนะคะ
สามสิบบาท
อันนี้ก็จะราคาปกติ
เมื่อกี้จะชิมรู้แล้ว
อันนี้มันเป็น
ครอฟเฟิล
ครอฟเฟิลก็คือเป็นครัวซองที่เอามาเข้าเครื่องวอฟเฟิล
ครัวซอง and วอฟเฟิล
ทุกคนอันนี้เป็นลาเต้ที่เขาแนะนำให้ทานเป็นพิเศษกับเมล็ดเอธิโอเปียนะคะคืออร่อยมาก
ความแบบเป็นช็อกโกแลตมีความขมนิดนึง แต่ไม่ได้ขมแบบขมกาแฟแบบอะไรเออกินแล้วแบบมันกลมกล่อมเนาะแล้วมันก็จะมีความแบบหอมบลูเบอร์รี่แล้วก็ตบด้วยพีชแบบอ่อนๆมากๆค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยดี ทำตัวเหมือนผู้เชี่ยวชาญเรื่องกาแฟอีดอกกูอ่าน
อยากโชว์รองเท้าใหม่
อ๋อเขาเห่อรองเท้าใหม่แหละ
ใช่ก็คือสีรองเท้าเข้ากับสีเสื้อในวันนี้
ทุกคนร้านนี้คือแบบน่ารักมากน่ารักไม่เจ็บกาแฟร้านนี้รสชาติดีมากๆแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะใครจะมาที่นี่เนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เสื้อสีเจ็บๆ crop crop มานะได้รูปสวยแน่นอนนะคะนี่นี่ถ่ายรูปไม่หยุดเลย คลิปวันนี้นะคะก็ได้รับสปอนเซอร์จาก
รองเท้า
พร้อมลุยพร้อมเดินค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ต่อไปนะคะ รองเท้า Skechers นุ่มมากอ่ะใส่แล้วแบบเด้งไม่หยุดเลยอ่ะ
แบบเนี้ยเดินไปให้ถึงรถเลย
อันเนี้ยมันเป็น limited edition ด้วยนะเว้ยมันเป็นลาย One Piece เว้ยสวยมากเลยแกดูดูยังเข้ากับสีเสื้อ
ทดสอบสมรรถภาพ หนึ่งสองสาม
นี่เข้ารถไวมากเลยอ่ะถ้าไม่มีรองเท้าอันเนี้ยก็คือเข้ารถลำบากแล้วนึกออกมาพูดไปเรื่อย <laughs> สปอนเซอร์ก็
เข้าได้นะคะ
เข้าได้นะคะตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ ไปไปที่ต่อไปกันค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านถูกดีเซรามิกแล้วค่ะ และสปอนเซอร์ถัดไปก็คือ จากร้าน เอ ซี ซี ดอท คลับ นะคะแบรนด์ใน ไอ จี มานี่เลยหมวกแก๊ปน่ารักมากน่ารักใจเจ็บคนเนี่ยเขาก็มีที่จอดรถนะคะใครจะมาหอบหิ้วจานใดๆเนี่ยก็คือ เอารถมาน่าจะสะดวกใหญ่มากทุกคนสุดลูกหูลูกตานู่นเลย เฮ้ยมีร้านอาหารอยู่ในนี้ด้วย ขายหมดเลยปะคะเนี่ยอุ้ยขายหมดทุกชิ้นเลยเหรอคะ
นี่ก็ขายค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจานชามประเภทแบบลายๆยี่สิบบาทเท่านั้นในส่วนของตรงนี้ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบจานแบบสี plain plain น่ารักน่ารักมินิมอลนะคะก็จะอยู่ของตรงนี้ สวยเข้ากับสีห้องเราเลยอ่ะ อันนี้ต้องโดนหนึ่งอัน
เฮ้ยน่ารัก
ไว้ใส่ป๊อปคอร์นอ่ะ กินตอนดูหนังอะ
เออได้
ได้อยู่เนาะเนี่ยเนาะเก้าสิบบาทน่ารักใจเจ็บ
ได้อันนี้ ชาร้อน
มีความแบบมินิมอลเกาหลี
จิบทิป
กับคนที่จะเปิดร้านอาหารหรือว่ามีร้านอาหารอยู่แล้วแล้วอยากจะซื้อแบบถ้วยชามอะไรอย่างเงี้ยไปไปแบบเพิ่มเติมคือมันสวยแล้วก็ถูก
นี่
เพราะว่าที่นี่คือร้าน
นี่คือ
ถูกดีเซรามิก
ดี น่ารักมากเลยเป็นแบบ
แล้วคือลายแบบ
เกาหลีแล้วมึง ตื่นเต้นนะ <laughs> ขอเลือกก่อนตาลายมากเลยเนี่ย นี่น่ารักมาก มันจะเป็นจานรูปทรงกระทะ มีสีขาวแล้วก็สีดำ สวยมากแบบ
กี่บาทคะ
ชอบอะร้อยยี่สิบบาท มันแทบจะเป็นเสื่อแล้ว ใหญ่มาก สองร้อยหกสิบบาท น่ารักมากตาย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  ใครอยากได้ชุดกาแฟพวกของชำร่วยอะไรอย่างนี้นะคะ เขามีอยู่ที่ชั้นสองด้วยค่ะนี่
ดื่มชา
ทุกคนเอาจริงปีใหม่ก็มาหาซื้อเซ็ตชุดจานไปแจกได้นะคะ ที่นี่ก็มีขายเป็นเซ็ตด้วย แล้วก็เป็นชิ้นแยกๆก็มีขายนะคะ ลองมาดูได้นะ จริงๆที่นี่สวยมากเลย แล้วก็ของเยอะมากเลย
ตอนแรกอะเรามีถามไปใน story ด้วยว่าเฮ้ยทุกคนมีร้านไหนที่จะช็อปออนไลน์ได้บ้างนะแต่ว่าดูไปดูมาต้องซื้อแยกเป็นแบบร้านๆคือแบบอย่างร้านนึงเราชอบของแค่ชิ้นเดียวอีกร้านนึงก็ไม่ได้ชอบมากที่สุดอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเปลืองค่าส่ง
ฉะนั้นก็เลยตัดสินใจมาร้านเซรามิกรอบเดียวให้มันจบๆนะรู้สึกว่าแบบเออคุ้มค่าแก่การมามากๆ เพราะว่ามันแบบจริงได้เห็นลายจริง ไม่ต้องกลัวว่าส่งมาที่บ้านแล้วจะแตกหรือเปล่า อันนี้เล็งอยู่นานแล้ว แต่แบบไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดี จะเอาไปใส่อะไรดี ทุกทุกคนช่วยพิมพ์มาหน่อย ช่วยเม้นต์มาหน่อยว่า ถ้าเราซื้อจานใบนี้ไป เราจะทำเมนูอะไรดี เนี่ย ทุกอย่างคือซื้อไปก่อนหมดเลยนะ ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่อะไรเหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าชอบซื้อจานตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าพอเข้าวงการนี้แล้ว รู้ตัวอีกทีก็คือ ออกยากแล้วจ้ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สี่ร้อย เป็นกระตักหมดไป สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท คือได้จานมากองโตเลยนะคะ ดูดิ อ่า แค่นี้ก็คือสบายใจแล้ว คุ้มจริงๆ เพราะที่นี่คือ
ถูกดีเซรามิก
เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะ พาเที่ยวแล้ว พาช็อปแล้ว ก็เหลือพากิน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ร้าน Mala UdomSuk ค่ะ เขาบอกว่าเป็นร้านหม่าล่าเจ้าเด็ดของที่นี่เลย
บุฟเฟ่เนี่ยจะเป็นบุฟเฟ่สองร้อยหกสิบเก้าบาท สามารถเลือกเป็นหม้อชาบูหรือหม้อเอ่อเตาปิ้งย่างก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะเอาทั้งสองอย่างอ่ะเพิ่มเตาละเจ็ดสิบเก้าบาท
เพิ่มเจ็ดสิบเก้า
น้ำซุปสองอันเนี้ยน้ำซุปปลาโอญี่ปุ่นกับซุปกระดูกหมูอ่ะฟรี ส่วนหม่าล่าเพิ่มสี่สิบเก้าบาท ถ้าเผ็ดมากก็เป็นแปดสิบเก้าบาท
เดี๋ยวเราจะมาชิม <laughs> เป็นขวัญและกำลังใจให้เพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำจิ้มตามสูตรที่เขาบอก อืม โหนุ่มมาก สำหรับน้ำจิ้มปิ้งย่าง นี่คือปิ้งย่าง ต้องกินกับอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ใช่ไหม
ใช่
นี่น้ำจิ้มสุกี้ หรือกับผงนี้ แล้วก็ในส่วนของสุกี้เนี่ยก็คือให้กินกับน้ำจิ้มสามอย่าง ก็จะมีน้ำจิ้มงา น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ซอสที่ต้องปรุงเองอะ ทุกคนที่นี่ใจดีมาก มี complimentary เกิดขึ้น <laughs> เขาให้เกี๊ยวทอดเรามาค่ะ เขาบอกว่าเป็นเมนูที่ขายดีของที่นี่เลย แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน อันนี้เนี่ยต้องสั่งแยก เกี๊ยวทอดอันนี้ราคา หกสิบแปด บาทนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูเลย กรอบมากๆ อืม อืม กรอบมาก ข้างในเป็นไส้เหมือนแบบหมูนุ่มๆอ่ะ หมูสับ เขาโรยผงหม่าล่าด้วยทุกคน เผ็ดชาสะใจไปเลยจ้า แล้วก็อีกอันนึงเป็นเมนูใหม่ เส้นมันเทศเอาไปผัดกับหม่าล่า อร่อย เผ็ดจริง ชาจริง ตอนนี้แบบร้อนจริง สำหรับใครที่ชอบกินหม่าล่า แนะนำเลยว่าให้มาร้านนี้ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ แต่ส่วนตัวแต่รู้สึกว่าดาวอะยังกินบุฟเฟ่ต์อะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ <laughs> จะเลือกกิน à la carte สำหรับใครที่แบบกินจุกินเยอะกะกินคุ้มเลย ก็แนะนำว่าให้เลือกกินบุฟเฟ่ต์นะคะ น้ำซุปหม่าล่านี่คือห้ามพลาด คือมันนัวอร่อยเค็มแบบพอดีแบบดีจังเลยอ่ะอย่าลืมสั่งอันนี้มันเทศ
อันเนี้ย อร่อย
เส้นมันเทศผัดหม่าล่า อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆแต่ที่กินไม่หมดเนี่ยคือทนความเผ็ดไม่ไหว
จริงทุกคนมันแบบทั้งอากาศร้อนทั้งแบบเผ็ดชา อันนี้บอกเลยว่าแบบของแท้
น้ำซุปเขาอร่อยจริงๆมันกินแล้วมันชาแบบมันชาแบบ
สูตรต้นตำรับหม่าล่าเสฉวนก็ต้องที่นี่แหละค่ะ หม่าล่าอุดมสุข เอาล่ะทุกคนใครชอบคลิปกินเที่ยวช็อปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งนะจ๊ะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย